สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง Workman Channel ของเรานะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตร 2 ตัวตรงล่างนะครับ ซึ่งก็เป็นงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่ถึงนี้นะครับ สำหรับสมาชิกที่อยากได้ชุด 2 ตัวตรงล่างนะครับ ซึ่งก็ได้คิดคำนวณออกมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่าตัวเลขจะมาตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ สำหรับแนวทางในสูตรต่างๆนั้น มีบางท่านสมาชิกที่สงสัยในแต่ละตำแหน่งก็ถ้าไม่เข้าใจก็ ให้ดูที่ชุดผลสรุปออกมาเลยนะครับ เพราะว่า ก็ มีบางท่านที่เข้าใจและบางท่านก็ไม่เข้าใจนะครับ ต่อไปก็ไปรับชมแนวทางได้แล้วนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube Workman Channel ของเรานั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ใช้จักรยานในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ก็ขอให้สมาชิกที่เข้ามารับชมช่อง YouTube Workman Channel นั้น แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับ เพราะว่าทางช่องของเราก็จะไม่บอกกล่าวนะครับ เพราะว่าได้จัดส่ง สมาชิกหลายท่านไปดาวอังคารแล้วนะครับ ก็ให้แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับ สำหรับแนวทางในสูตรต่างๆ ก็ลงวิธีการคิดคำนวณให้แล้วนะครับ ก็มีเข้าใจและไม่เข้าใจนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรการคิดคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นสูตร 2 ตัวตรงล่างนะครับ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ตัวเลขว่าน่าจะมาให้แล้วนะครับ ก็รอลุ้นผลว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube Workman Channel ของเรานะครับ ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับทุกๆคน